ขณะที่นายกเองก็ลงพื้นที่ไปที่ภูเก็ตครับไปติดตามการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ภูเก็ตสองโครงการใหญ่ซึ่งใช้งบประมาณมากกว่า สี่พัน ล้านบาทนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตมาจากชาวบ้านที่นั่นครับมองว่าจะแก้ได้จริงหรือเพราะระยะทางของโครงการนั้นมันสั้นไปหน่อยครับ บริเวณนี้คือแยกท่าเรืออนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรหนึ่งในสองพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับที่จะมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่เพื่อแก้ปัญหาจราจรนะครับอีกจุดก็คือบริเวณแยกทางเข้าสนามบินภูเก็ตที่อำเภอถลางครับวันนี้นายกลงพื้นที่ตรวจสอบทั้งสองแห่งนะครับดูสภาพปัญหาจราจรและความพร้อมในการดำเนินการก่อสร้างมีตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงคมนาคมในฐานะเจ้าของโครงการแล้วก็มีตัวแทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับที่ศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมรายงานสรุปข้อมูลโครงการแก้ปัญหาจราจรในภาพรวมนะครับโดยทั้งสองจุดเป็นเส้นทางหลักในการผ่านเข้าออกตัวเมืองภูเก็ตครับแล้วก็เป็นจุดที่พบว่ามีปัญหาการจราจรที่ต้องแก้ไขนะครับสำหรับโครงการที่จะเกิดขึ้นบริเวณแยกสนามบินใช้งบลงทุน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทครับส่วนที่แยกท่าเรือ มีแผนก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดใช้งบประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท นายกบอกว่าเมื่อทั้งสองโครงการแล้วเสร็จจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาจราจรนะครับและรัฐบาลยังเตรียมเดินหน้าโครงการที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมขนส่งในจังหวัดภูเก็ตอีกหลายโครงการครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกครับ
คือความคืบหน้าในการสร้างอันดามันแอร์พอร์ตซึ่งจะสร้างที่ จังหวัดพังงาข้ามสะพานสารสินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว นะครับซึ่งก็จะสามารถ เริ่มก่อสร้างได้ในเร็ววันนี้นะครับมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนนะครับการสร้างถนนสี่สายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นจากแอร์พอร์ตมานะครับสร้าง ทางยกระดับนะครับถนนคู่ขนานนะครับ เพิ่มเลนจากสองเลนเป็นสี่เลนหรือแม้กระทั่งเป็นการเจาะอุโมงค์ที่ป่าตองนะครับซึ่งจะระบาย traffic ได้ดีขึ้นแล้วก็ลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุต่างๆได้อย่างดีนะครับตรงนี้ก็เป็นการพัฒนาดูแลเรื่องของการคมนาคมนะครับยกระดับเศรษฐกิจทำให้จังหวัดภูเก็ตเกาะภูเก็ตของเราเป็นเกาะระดับโลกได้
ขณะที่ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าทั้งสองโครงการจะสามารถแก้ปัญหาจราจรติดขัดของจังหวัดภูเก็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่เพราะว่าระยะก่อสร้างโครงการค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับระยะทางที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองภูเก็ตและประชาชนบางส่วนก็ยังมองว่ายังไม่ทราบข้อมูลที่เพียงพอจากหน่วยงานภาครัฐ นอกจากปัญหาเรื่องการจราจรแล้วนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ากำลังวางแผนแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของจังหวัดภูเก็ตในระยะยาวด้วยนะคะโดยอยู่ระหว่างการสำรวจความเป็นไปได้ในการวางท่อนำน้ำจากเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาใช้ในพื้นที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดภูเก็ตค่ะ
โครงการนี้จริงๆแล้วเพิ่งสั่งการไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในครม.ให้มีการทำการศึกษา พี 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 ร่วมทุนกับเอกชนนะครับจะเอานำน้ำจากเขื่อนเชี่ยวหลานทำท่อมาเลยแล้วให้สำหรับสามจังหวัดคือกระบี่พังงาและก็ภูเก็ตนะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่ พอทราบไหมเอ่ย ประมาณ ศึกษาใช้เวลาสามเดือนครับแล้วจะมีรายละเอียดออกมาที่ชัดเจนครับ
นายกยังได้มอบนโยบายให้กับตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับให้ประสานความร่วมมือกับฝ่ายปกครองเร่งแก้ปัญหาหนี้นอกระบบครับรวมไปถึงการเร่งบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้ามากระทำความผิดในจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวครับ
ปีนี้นะครับมีการจำนวนทั้งสิ้น หกหมื่นเจ็ดพัน